ไม่ได้เล่นหลายวันเพื่อนไป22ดาวกันหมดแล้ว22 23ดาวหมดแล้ว
Choose your lane.
เลือกเล่นหน่อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เกมนี้ Riktor แบก ต้องจับ Riktor ใช่ไหม โซ่อนาคต
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เจอเอลสู2เกมแล้ว มีตัวอะไร buff มาบ้างเนี่ย ไม่ได้เล่นหลายวัน nerf ม้า nerf เรียวมะเรียวมะ nerf อะไรเอ่ย
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。
มาไม่ทันตาที่แล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ช็อตเด็ดปะทะคารมเลย <laughs> กลับไปดูได้อยู่ คนดูเดือด แต่เกมเมื่อกี้เหมือนเอลสูไม่ค่อยตายเลยปะ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เหมือน เพนเขาจะเข้าแต่นั่นอะเข้าแต่
ไงพี่มันโดดลงไปอเล็กเตอร์ก็จับอ่ะก็ไม่ได้เล่น
<laughs> มันต้องรอเข้าท้าย
นะ เข้าไม่ติดเลยอ่ะเข้าไปเพื่ออเล็กเตอร์จับอเล็กเตอร์มันยืนดีด้วยเมื่อกี้จะขัดมันก็ขัดไม่ได้
Object ก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ได้ object รอโซนไว้ตั้งนานก็ไม่มาเอา
เหลืออีก10 วินาที
เอาชนะดิ พลาดแต่มันหยิบเพนมา โอ้โห อย่าเล่นแล้วหน้าลิงโอ้โห
You are on the red team. สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ยักษ์คำราม
すべてを切るまで。
ยักษ์คำราม
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
はこれは通りすがりの武士に過ぎないがな。刀はもう抜いている。はいいぞ。刀はもう抜いている。カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
น่าจะไปวาร์ปแล้วลิ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
พี่เมดมาเล่นบนเลยพี่
เดินบนเลยก็ได้ครับ
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
เราชนะเลนอยู่แล้วลิงร้องนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
は
skill สอง
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、
ยังไม่พร้อม ถอย
傍らにいてくれたのは神だけだ。
ถอย
もう抜いている。
ทีตัวทีพี่
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切る。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
我がカンホキのせいの戦闘意欲が
ฟิกอมสวยจัด ออกก็ได้ออกก็ได้
ますます強くなってしまうな。
อมสี่ตัว
An ally has been defeated.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ใจเย็นนะ
安保機の力よ。
ถ้าไม่ได้หนีไปทางนี้
いいぞ。刀はもう抜いている。
You have been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. Double kill!
ขอโทษด้วย
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
เอ๊ะเพื่อนไม่อยู่สแต็ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、神、降臨、救えだ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอดนะ
An ally has been defeated.
ヤマタノオロチにいくつ頭が
You have defeated an enemy.
ดูสวยจัด
切る。
แต่มันล้างไปแล้ว
You have been defeated.
ลิงหมดแล้วนะ
An enemy has been defeated.
บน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 เอลสูดัน เอากลางแรกก็ได้ทำไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทีเข้าอยู่นะกลาง ทีหมดที หมด
Your tower has been destroyed.
สลับเลยนะ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
ไบโอลงล่างเลยนะ
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ลิงอยู่ล่างนะลิงอยู่ล่าง
神よ、力を。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
安保機の力よ。
この力、
เฮ้ยคลิปหมดก่อน
我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
はもう抜いている。
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
邪悪な心があると、
หยานอยู่บนหยานอยู่บน
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ช่วยดู อเลสเตอร์ ระวังพุ่มไม้ด้วย
や、神、降臨。
Your team has destroyed a tower.
หยานลำมันตีไปแล้วนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
คลิปหมดอีก
いいぞ。
<laughs> วาดอันนั้นเอาเข้าไปเอาออกไม่ได้
この力で我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強く。
Your team has destroyed a tower.
神よ、力を。
You have defeated an enemy.
ระวั งพุ่มไม้ด้วย
โดนป้อม
You have been defeated.
ดีครับสวัสดีครับคุณพิทยาศินีเหรอ ผมอ่านถูกไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป
ลิงอยู่บนนะเมื่อกี้
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
Dark Slayer
この力で我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。不栄だ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
หยานหมดอันตีละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
รวมตัว
降臨。
Burst! Breakthrough!
いいぞ。
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。神よ、
skill ultimate
力を。
ยังไม่พร้อม
You have defeated an enemy.
โจมตีป้อม ศัตรูเลย skill ultimate พร้อมแล้ว
You have been defeated.
Carry หมดแล้วนะ หมดทุก skill ละทั้ง
Your team has destroyed a tower.
flick ทั้ง ulti ถ้าถ่ายกำแพงอยู่
Your team has destroyed a tower.
เอาป้อมล่างก็ได้นะ มาแล้วมาเลยรอเล่นเลยใครมา
Your team has destroyed a tower.
แล้ว คอมมานเดอร์ขึ้นไปนะ น่าจะขึ้นคอนกันหมดแล้วปะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。この力で我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
いいぞ。カンホキのせいは長寿とともに孤独を。
Defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เหลือเอลสูตัวเดียว
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบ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 
Double kill. Double kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
いざ。
super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
Victory!
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。